น้องภูผาเลเวล1 Standard นะคะ เพิ่ม 5 เพิ่ม 1 เพิ่ม 1 เพิ่มอีก 1 เพิ่ม 2 เซต0ได้เท่าไหร่ครับ
9
9 ถูกต้องเก่งมากเซต0ใหม่สิ เซต0ยังไง โอเค เขียน 9 ลงตรงนี้ครับ ต่อไปจับลูกคิดเหมือนเดิม จับไปล็อกดินสอเหมือนเดิมครับ โอเค เก่งมาก เพิ่ม 2 เพิ่ม 6 ครับ 6 รวบเข้าเลย ลด 3 นิ้วผอมปัดลง ลด 5 นิ้วผอมปัดขึ้น ใช้นิ้วผอมปัดขึ้นครับ เซต0ได้เท่าไหร่
0
ได้ 0 ถูกต้องเขียน 0 ตรงนี้เลย ต่อไปจับล็อกดินสอเหมือนเดิม เพิ่ม 9เซต0ก่อน โอเค เพิ่ม 9 รวบเข้าครับ ลด 7 ลด 7 ข้างบน 1 เมตร ข้างล่าง 2 เมตร กางนิ้วออก ลด 7 กางนิ้วออกครับ ลด 7 เอาใหม่นะ กางนิ้วข้างบน 1 เมตร ข้างล่าง 2 เมตรภูผากางนิ้วแยกออก กางนิ้ว ใช่ ลด 7 เพิ่ม 6 รวบเข้าครับ ลด 1 นิ้วผอมปัดลง เซต0ได้เท่าไหร่ครับ
ได้
7 ถูกต้อง เขียนเลย ต่อไป เพิ่ม 5 ลด 5 เพิ่ม 2 เพิ่ม 2 เพิ่ม 5 เซต0ได้เท่าไหร่
9
9 ถูกต้องครับ จับไปล็อกดินสอเหมือนเดิม ล็อกดินสอเหมือนเดิม โอเค เพิ่ม 9 ลด 7 ถูกต้อง เพิ่ม 2 ลด 1 ใช้นิ้วผอมปัดลง เซต0ได้เท่าไหร่
3
3 เก่งมากครับ